สวัสดีครับทุกคน ยุคสามก๊กเนี่ย นอกจากรบราฆ่าฟัน มันก็มีช่องทางทำเงินนะครับ รวยเงียบๆ แบบไม่ต้องออกรบให้เหนื่อยแรง ผมเนี่ยแหละตัวอย่าง ตอนแรกก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา แต่พอสงครามเกิด ผมเห็นโอกาส ลุง ขอซื้อเกวียนข้าวเปลือกทั้งหมดนี่เท่าไหร่ ผมถามพ่อค้าที่กำลังหนีภัยสงคราม เอาไปเลย แลกกับเงินแค่นิดหน่อยก็พอ ดีกว่าโดนโจรปล้น ลุงตอบแบบหมดอาลัยตายอยาก ผมก็จัดการซื้อข้าวเปลือกมาในราคาถูก แล้วเอาไปขายต่อในเมืองที่กำลังขาดแคลนอาหาร กำไรเน้นๆ นอกจากนี้ผมยังรับจ้างซ่อมแซมอาวุธให้ทหาร ทั้งดาบ หอก เกราะ อะไรก็ได้หมด ใครๆก็อยากมีอาวุธดีๆ ไว้ป้องกันตัว ช่าง ช่วยซ่อมดาบให้ข้าหน่อยเถอะ ข้าจะให้ราคาดีเป็นพิเศษเลย ทหารคนหนึ่งพูด เห็นไหมล่ะครับ สงครามมันสร้างความต้องการ ผมก็แค่ตอบสนองความต้องการนั้น สรุปคือ มองหาโอกาสที่คนอื่นมองข้าม หาช่องว่างจากความต้องการพื้นฐาน แล้วรีบคว้ามันไว้ รวยเงียบๆในยุคสามก๊กไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดครับ